ก็ขอเจริญพรท่าน ผู้อำนวยการ วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐมนะครับ ขอเจริญพรคณะผู้บริหาร คณะครูอาจารย์ทุกท่าน แล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ซึ่งถือว่ามันเป็นความสำคัญ คำว่าวันไหว้ครูนั้น จัดขึ้นมาเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระคุณของครูของเรา เพราะฉะนั้น ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใด แม้แต่ วัดเอง ก็ยังต้องมีจัดพิธีไหว้ครูเลย เราอยู่ในสถานภาพการเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียน จะต้อง ศึกษาหาความรู้ให้มากที่สุด เพื่ออนาคตภายภาคหน้านั่นเอง ขอให้นักเรียนทุกคน จงได้รับความสำเร็จ ความสมหวัง ความสมประสงค์ในการดำเนินชีวิต สืบต่อไปขออำนวยพรครับ